วีดิทัศน์นำเสนอนวัตกรรม ครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2565 ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ด้วยการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกับแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้อมูลส่วนตัว ชื่อนางสาวศศิการ รวงนุช อายุ 30 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่รับราชการเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2559 ตำแหน่งครู โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี วุฒิการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู สถานศึกษาโรงเรียนไทรโยคใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 อายุราชการ 5 ปี 3 เดือน ประวัติการสอน ปัจจุบันสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทฤษฎีพัฒนาการทางเชาวน์ปัญญาของเพียเจ และของวีกอตสกี้ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของทฤษฎีในการสร้างความรู้ด้วยตนเอง Constructivism ที่เน้นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนคิด ลงมือทำ และสรุปความรู้ด้วยตนเอง โดยการใช้ประสบการณ์ต่างๆ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มุมมองที่หลากหลาย จึงทำให้ผู้เรียนมีข้อมูล นำไปสู่การปรับโครงสร้างความรู้ ความคิดรวบยอด หรือหลักการสำคัญที่ศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS 5 Step ขั้นที่ 1 ขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล Gathering เริ่มจากคำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้สังเกต สงสัย กระตุ้นความสนใจ ตระหนักในปัญหา หรือตั้งสมมติฐาน ตั้งข้อสงสัย เพื่อรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง มาคัดเลือกและจัดทำเพื่อนำไปสู่การกระทำให้เกิดความหมายต่อไป 2. ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปข้อมูล Processing เป็นกระบวนการจัดทำข้อมูลโดยใช้แผนภาพความคิด มาจัดทำความคิดให้เป็นระบบ เช่น การจำแนก การจัดกลุ่ม การลำดับเปรียบเทียบเพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ นำไปสู่การออกแบบ สร้างทางเลือกในการตัดสินใจ และการวางแผนขั้นตอนการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ 3. ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ Applying and Constructing the Knowledge เขียนขั้นตอนการปฏิบัติงานและลงมือทำจริง โดยมีการตรวจสอบเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาให้เกิดผลดีกว่าเดิมในแต่ละขั้นตอน สรุปเป็นความรู้ ความคิดรวบยอด และนำกระบวนการทักษะหรือหลักการไปขยายความรู้สู่ท้องถิ่นและสังคมที่กว้างลึกออกไป 4. ขั้นสื่อสารและนำเสนอ Applying and Communication Skill นำร่องรอยการคิด หรือการสร้างสรรค์ที่หล่อหลอมคุณธรรม ค่านิยม หรือร่องรอยการทำงานในการแก้ปัญหา จนเกิดเป็นผลงานที่มีคุณภาพมากกว่าเดิม จนสามารถสรุปเป็นหลักการ และสามารถนำมาเสนอรายงานเพื่อเผยแพร่ได้ 5. ขั้นบริการสังคมและจิตสาธารณะ Self-regulating คือการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และคุณค่าที่จะขยายผลประโยชน์ต่อสังคมในทุกมิติ จนตกผลึกเป็นตัวตน กลายเป็นบุคลิกที่มีเหตุผล ตรงตามสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามตัวชี้วัดที่ครอบคลุมของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ 4 ขั้นตอน 1. ระบุปัญหา เป็นความสามารถในการเสนอปัญหาที่แท้จริงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 2. วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา เป็นการนำความสามารถในการพิจารณาวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น 3. ค้นหาวิธีการแก้ไขปัญหา เป็นความสามารถในการค้นหาวิธีที่จะแก้ปัญหาจากเหตุการณ์นั้นๆ 4. เลือกแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ยอมรับได้ เป็นความสามารถที่ค้นพบวิธีที่ดีที่สุด วิธีการใหม่ที่เป็นไปได้ ผ่านการไตร่ตรองจากแนวทางที่ดี มีขั้นตอนที่ชัดเจนที่เรียกว่า New Challenge ด้านผลงานนวัตกรรม ชื่อผลงาน ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ด้วยการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกับแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มูลเหตุจูงใจในการสร้างนวัตกรรม จากการสำรวจสภาพปัญหาการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของโรงเรียนไทรโยคใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ในปีการศึกษา 2561 จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โดยผลการทดสอบบ่งชี้ว่าการศึกษาในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของโรงเรียนมีคุณภาพต่ำโดยเฉลี่ย โรงเรียนจึงมีความจำเป็นในการเร่งพัฒนาผู้เรียนที่ไม่เพียงแต่มีความรู้และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ยังต้องประยุกต์ใช้ความรู้ความคิดดังกล่าวในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ อีกทั้งทักษะที่พร้อมสำหรับโลกในศตวรรษที่ 21 จึงทำให้เยาวชนไทยต้องได้รับทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา รวมทั้งการเห็นความสำคัญของการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งจากปัญหาการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดังกล่าว จึงพบว่าวิธีสอนที่จะช่วยพัฒนาความสามารถในการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นั้นคือ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS 5 Step ร่วมกับแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ บูรณาการแหล่งเรียนรู้ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนของตนเอง และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็น และฝึกความคิดตัดสินใจ แสวงหาความรู้ด้วยตนเองของนักเรียน จะได้รับความรู้ทั้งประสบการณ์ในห้องเรียนที่เพิ่มขึ้น ที่ได้รับจากคุณครูในชั้นเรียน โดยโรงเรียนจะมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ชุดกิจกรรมจึงทำให้นักเรียนมีอิสระในการเรียนรู้ด้วยตนเอง นักเรียนมีส่วนร่วมในการกระทำกิจกรรม โดยใช้ความสามารถของตนเองตามต้องการ ได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมความรับผิดชอบ ทำให้มีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง เกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เกิดทักษะกระบวนการ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ และสามารถประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน กระบวนการในการออกแบบและสร้างนวัตกรรม ในการศึกษาครั้งนี้ ข้าพเจ้ามุ่งศึกษาเกี่ยวกับหน่วยระบบนิเวศ สาระที่ 1 ใช้มาตรฐานที่ 1.1 รวมตัวชี้วัดทั้งหมด 6 ตัวชี้วัด จำนวน 24 ชั่วโมง โดยดำเนินการตามขั้นตอนการวิจัยและพัฒนา Research and Development R&D ขั้นที่ 1 ศึกษาข้อมูลพื้นฐานหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนไทรโยคใหญ่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ศึกษาแนวคิดทฤษฎีเอกสารที่เกี่ยวกับการสร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step และใช้แหล่งเรียนรู้บูรณาการในการคิดสร้างสรรค์ และจิตวิทยาศาสตร์ ขั้นที่ 2 พัฒนาออกแบบชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกับแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 นักสืบไทรโยค อธิบายความหมายขององค์ประกอบในระบบนิเวศ และการจำแนกประเภทระบบนิเวศในอุทยานแห่งชาติไทรโยคได้ เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ด้วยกิจกรรม GPAS 5 Step มีความสนใจใฝ่รู้ มีความยินดีทำงานร่วมกับผู้อื่น และสามารถสร้างระบบนิเวศจำลองในท้องถิ่นไทรโยคได้ กิจกรรมที่ 2 ระบบนิเวศไทรโยค อธิบายและระบุประเภทของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในรูปแบบต่างๆ ในแหล่งเรียนรู้เดียวกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด เช่น ภาวะพึ่งพากัน ภาวะอิงอาศัยของเหยื่อกับผู้ล่า ภาวะปรสิต เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม GPAS 5 Step นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้ มีเหตุมีผล มีความรับผิดชอบ และมีความซื่อสัตย์ กิจกรรมที่ 3 วัฏจักรไทรโยค นักเรียนจะได้ศึกษากลุ่มสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ แบ่งตามหน้าที่เป็น 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย สิ่งมีชีวิตทั้ง 3 กลุ่มนี้มีความสัมพันธ์กัน โดยการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบห่วงโซ่อาหาร และสายใยอาหาร พีระมิดในการถ่ายทอดพลังงานจะแสดงถึงการถ่ายทอดพลังงานในสิ่งมีชีวิตตามลำดับห่วงโซ่ นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม GPAS 5 Step นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้ มีความยินดีในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และสามารถออกแบบการจำลองการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศได้ กิจกรรมที่ 4 ชุมชนในฝัน นักเรียนจะได้เรียนรู้การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ ที่อาจทำให้สารพิษสะสมอยู่ในระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิต จนก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต และทำลายสมดุลในระบบนิเวศ ดังนั้นการดูแลรักษาระบบนิเวศให้เกิดความสมดุลจะคงอยู่ ที่เป็นสิ่งสำคัญนักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ GPAS 5 Step นักเรียนมีความสนใจมีความยินดีที่ทำงานร่วมกับผู้อื่น ขั้นที่ 3 ทดลองใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง 4 กิจกรรมด้วยการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step เพื่อส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 18 คน ขั้นที่ 4 ประเมินผลและปรับปรุงชุดกิจกรรมการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกับแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การนำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้นำนักเรียนไปศึกษาและปฏิบัติกิจกรรมณอุทยานแห่งชาติไทรโยค โดยมีวิทยากรแนะนำให้ความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติไทรโยค อาทิเช่น ประวัติความเป็นมา สิ่งมีชีวิตที่พบในระบบนิเวศไทรโยค วิทยากรและคุณครูนำนักเรียนเดินสำรวจบริเวณอุทยานแห่งชาติ และบริเวณโดยรอบ โดยมีการแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นักเรียนได้ศึกษาและสัมผัสระบบนิเวศโดยตรง ทำให้ผู้เรียนมีความสนใจมากยิ่งขึ้น มีความกระตือรือร้นในการทำงาน จากนั้นเมื่อผู้เรียนได้เรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่แล้ว เมื่อเสร็จกระบวนการจึงทำแบบทดสอบหลังเรียน ด้วยการวัดผลการเรียนรู้ระบบนิเวศจำนวน 20 ข้อ และแบบวัดความคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์จำนวน 10 ข้อ แบบวัดจิตวิทยาศาสตร์ และแบบสอบถามความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้ GPAS 5 Step ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน จากการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกับแหล่งเรียนรู้ อีกทั้งในภาพรวมของนักเรียน มีความสามารถในการคิดแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ได้อยู่ในระดับดีมาก และยังพบว่านักเรียนมีบรรยากาศในการทำงานที่เป็นกันเอง นักเรียนมีความกระตือรือร้น มีแรงจูงใจ มีทัศนคติที่ดีต่อกัน เนื่องด้วยใบงาน ใบความรู้ และกิจกรรมการสำรวจพื้นที่ มีความสอดคล้องกันกับตัวชี้วัด และเป็นสิ่งใกล้ตัว นักเรียนได้นำเสนอแนวคิด วิธีการแก้ปัญหาจากสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นจริงจากอุทยานแห่งชาติไทรโยคไว้อย่างหลากหลาย ความสามารถในการคิดแก้ไขปัญหา จึงมีความจำเป็นและสำคัญสำหรับนักเรียน เพราะจะต้องนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันที่ประสบพบเจอจริง ตามความเหมาะสมและสภาพแวดล้อมและศักยภาพของนักเรียน ที่จะทำให้เกิดจิตสำนึกที่เกิดจากลักษณะนิสัยหรือความรู้สึกทางจิตใจ ต่อทางวิทยาศาสตร์และทางระบบนิเวศของตนเองในชุมชน สรุปผลการจัดทำนวัตกรรม 1. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในหน่วยเรื่องระบบนิเวศ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 2. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีความสามารถในการคิดแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ อยู่ในระดับดีมาก 3. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจิตวิทยาศาสตร์หลังการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับมาก และ 4. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีความคิดเห็นต่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ด้วยการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step ในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นว่าชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ด้วยการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกับแหล่งเรียนรู้จะส่งเสริมและพัฒนาการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ของนักเรียนได้ตามวัตถุประสงค์ นักเรียนจะได้ประโยชน์จากการนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน คิดแก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว เนื่องจากนักเรียนได้เรียนรู้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่คงทน ทำให้เกิดบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดี เนื้อหามีระดับความยากง่ายเหมาะสมกับวัย และความสามารถของนักเรียน ทำให้นักเรียนเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสนุกไม่น่าเบื่ออีกต่อไป อีกทั้งนักเรียนยังสามารถปฏิบัติและทดลองสำรวจได้โดยเห็นว่านักเรียนจะมีความเข้าใจในบทเรียนได้เร็วขึ้น ช่วยทำให้เกิดความสนใจความกระตือรือร้นต่อการเรียน ช่วยฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ และตระหนักรักและหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่นของตนเอง หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ GPAS 5 Step ร่วมกับแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความคิดแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ กับทางวารสารวิชาการหลักสูตรและการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วารสารฐาน 2 TCI กลุ่ม 2 รวมถึงการได้รับเกียรติเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดกระบวนการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Step จากหน่วยงานต่างๆ จากการรายงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้ประจักษ์ต่อสายตาท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณค่ะ